สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึก Hungarian Grand Prix นะคะ สนามที่ 14 ของฤดูกาล MotoGP 2025 ที่ Balaton Park Circuit สนามใหม่แกะกล่องเลยที่จะแข่งกันปลายสิงหานี้ค่ะ
ครับผมนี่เป็นการกลับมาฮังการีครั้งแรกในรอบน่าจะ 30 กว่าปีเลยนะ
นานมากเลยนะคะ แล้วสนามนี้ก็แข่งครั้งแรกแบบสมบูรณ์เลย
ใช่ครับ ไม่มีข้อมูลเก่าเลยคือ เริ่มจากศูนย์จริง ๆ ครับ
โห งั้นก็เป็น wild card สำคัญเลยนะคะ อาจจะพลิกเกมลุ้นแชมป์ได้เลย
ถูกต้องครับ มันคือบททดสอบใหญ่เลย เรื่องการปรับตัวของทุกทีม แล้วก็เป็นก้าวสำคัญของดอราน่าในยุโรปกลางด้วย
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากบทวิเคราะห์ตัวสนาม แล้วก็ฟอร์มล่าสุดของนักแข่งนี่แหละค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกัน ว่าทำไมสนามนี้น่าสนใจ แล้วใครจะได้เปรียบเสียเปรียบบน track ที่ไม่คุ้นเคยนี้ โอเค มาเริ่มที่ตัวสนาม Balaton Park กันก่อนนะคะ
ครับ
อยู่ใกล้ทะเลสาบบาลาตอนไม่ไกลจากบูดาเปสต์เท่าไหร่ ออกแบบโดยวิศวกรฮังการี เฟเรนซ์ กูลาชี เห็นว่าเน้นเรื่องความปลอดภัย ความท้าทายแล้วก็ความยั่งยืน
ครับผม
มี pit box ตั้ง 48 ช่องแน่ใช้กำแพงเทคโพลแทนยาง ยาวประมาณ 4 กิโลนิดๆ 16 โค้ง
ได้มาตรฐาน FIM Grade A เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เกรด A เลย
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า Capirossi Effect
อืม ยังไงคะ
คือเดิมทีเนี่ย สนามนี้เขาทำมาสำหรับรถยนต์เป็น FIA Grade 2
อ๋อค่ะ
แต่พอจะจัด MotoGP ซึ่งต้องการ FIM Grade A เนี่ย มาตรฐานความปลอดภัยมันสูงกว่ามาก โดยเฉพาะเรื่องพื้นที่ run off
ต้องปรับเยอะเลยสิคะ
ปรับเยอะเลยครับ คุณลอริส คาปิโรซีที่เป็น Safety Advisor ของ FIM เนี่ยเขาก็เข้ามาดูเองเลย พยายามปรับให้ปลอดภัยสำหรับมอเตอร์ไซค์แต่ก็พยายามไม่ทำลายcharacter เดิมของสนามมากไป
แล้วปรับอะไรไปบ้างคะหลัก
ก็อย่างเช่นโค้ง 6-7 ที่เคยเป็นโค้งขวาเร็วๆต่อเนื่องกัน ก็กลายเป็นโค้งหักศอกแคบๆแบบ dogleg ไปเลย เพื่อเพิ่มพื้นที่ปลอดภัย
ๆ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีการใส่chicane ใหม่เข้าไปบนทางตรงด้านหลัง คล้ายๆที่ Red Bull Ring นะครับ เพื่อลดความเร็วลงแล้วก็อาจจะเพิ่มจุดแซงได้ด้วย
น่าสนใจค่ะ
ครับ แล้วก็ปรับโค้งช่วงท้าย โค้ง 13-15 ให้มันแคบเข้าหน่อย แล้วก็ไฮไลท์สำคัญสุดๆ เลยคือ ปูยางมะตอยใหม่เอี่ยมทั้งสนามเลยครับ เมื่อต้นปี 2025 นี่เอง
โอ้โห ใหม่หมดจดเลย อันนี้น่าจะตัวแปรใหญ่มาก
ใหญ่สุดๆ ครับ
แล้วในมุมนักแข่งล่ะคะ มันจะให้feeling แบบไหน ดูจาก layout เหมือนจะเป็นแนว stop and go หรือเปล่าคะ เบรกหนักๆ แล้วเร่งออกไปแรง
ใช่ครับ น่าจะเป็นแนวๆนั้นเลย เป็นสนามเทคนิคสูงค่อนข้างแคบ เน้นเบรกกับความคล่องตัว ไม่ใช่ทางตรงยาวให้วัด top speed เท่าไหร่
อาจจะขาดความไหลลื่นต่อเนื่องไปบ้างไหมคะ เพราะเหมือนดัดแปลงมาจากรถยนต์
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ประเด็นสำคัญกว่านั้นคือเรื่องยางมะตอยใหม่นี่แหละครับ
ค่ะ เล่าหน่อยค่ะ มันส่งผลยังไง
คือผิวทางใหม่แบบนี้ช่วงแรก ๆ มันจะลื่นมากครับ การยึดเกาะจะต่ำแล้วก็ไวต่ออุณหภูมิสุดๆ
อืม
กดดันมิชลินแน่นอนเรื่องการเลือกยาง แต่ที่สำคัญกว่าคือ ทีมต้องพยายามหา mechanical grip
อ่าฮะ การยึดเกาะจากตัวรถเอง
ใช่ครับ คือต้องงัดประสิทธิภาพจากแชสซีช่วงล่างออกมาให้ได้มากที่สุด จะพึ่งยางอย่างเดียวไม่ได้เลย
แปลว่าวันศุกร์นี้มีโอกาสเห็นคนล้มเยอะเลยสิคะ
คาดว่าอย่างนั้นเลยครับ และทีมไหนอ่านเกมเรื่องผิว track ที่มันจะค่อยๆ มียางลงไปเกาะมากขึ้นเรื่อยๆ ได้ดีกว่ากันเนี่ย จะได้เปรียบเชิงกลยุทธ์มาก
โห งั้นวันศุกร์นี้สำคัญสุดๆเลย
สำคัญมากครับ เพราะไม่มีข้อมูลเก่าเลย ทุกทีมต้องเริ่มหา setup พื้นฐาน ทั้งเกียร์ การสะเทือน การตอบสนองของยาง บนผิว track ใหม่หมด
แล้วรอบ practice บ่ายวันศุกร์ที่คัดเข้า Q2 โดยตรงล่ะคะ
เดือดแน่นอนครับ ต้องทำเวลาทั้งที่ยังไม่รู้ limit แล้วสภาพ track ก็เปลี่ยนตลอดเวลา อาจจะมีแค่ทีมโรงงานดูคาตีกับ KTM ที่ได้เปรียบเล็กน้อย เพราะเหมือนว่าทีมทดสอบเขาเคยมาเก็บข้อมูลให้มิชลินไปบ้างแล้วตอนเดือนมิถุนา
ค่ะ ทีนี้มาถึงตัวเต็งกันบ้าง แม้ว่ามาร์คมาเกสจะฟอร์มร้อนแรงนำโด่งอยู่แล้วสนามโค้งทรายเยอะ เบรกหนักๆ แบบนี้ดูจะเข้าทางเขามาก
ครับ เข้าทางเลย
แต่สนามใหม่แบบนี้มันก็เปิดโอกาสให้เกิดเรื่องไม่คาดฝันได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ มาเคสคือตัวเต็งแบบปฏิเสธไม่ได้เลย โดยฟอร์มปัจจุบันและสไตล์การขี่
แต่ถ้าเทียบกับเพื่อนร่วมทีมฟรานซิสโกบังยาย่าล่ะคะ เห็นว่าปีนี้เขายังไม่ค่อยคลิกกับ GP25 เท่าไหร่
ใช่ครับ บางยายากำลังเจอปัญหาในการหาความมั่นใจกับส่วนหน้าของ GP25 อยู่ สนามที่เทคนิคสูงๆ ต้องการความแม่นยำในการเบรกเข้าโค้งแคบๆ แบบนี้ อาจจะยิ่งไปขยายปัญหาของเขาในสนามที่ข้อมูลเป็นศูนย์ก็ได้
อืม น่าสนใจค่ะ อาจจะเห็นชัดขึ้นว่า GP25 มันเข้ากับสไตล์มาเกสมากกว่าหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ นี่อาจเป็นบททดสอบสำคัญเลย
แล้วกลุ่มไล่ล่าล่ะคะ ใครน่าจับตามองเป็นพิเศษบ้าง
เพโดร คอสตาครับ ฟอร์มแรง ดุดัน เบรกดี น่าจะชอบสนามแบบนี้ แถมขี่ KTM ที่เด่นเรื่องเบรกอยู่แล้วด้วย
อืม rookie มาแรง
อีกคนที่น่าจับตามาก ๆ คืออเล็กซ์ มาเกสที่อยู่อันดับ 2 ตอนนี้
ค่ะทำไมคะ
ที่สำคัญคือเขาใช้ GP24 ครับ
อ๋อ รถปีเก่า
ใช่ครับ นี่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทีมอิสระอย่างเกรซินี่ฉวยโอกาสได้เลย ความนิ่งของรถเก่าที่เข้าใจมันดีแล้วเนี่ย บางทีอาจจะมีค่ามากกว่าศักยภาพที่ยังรีดไม่สุดของรถใหม่ในสนามแบบนี้ก็ได้ ขณะที่ทีมโรงงานอาจจะยังแก้ปัญหากับ GP25 กันอยู่
เป็นไปได้ค่ะ แล้วอพริเลียล่ะคะ มีเบเซกิกับมาติน
อพริเลียอาจจะไม่ใช่สนามที่เข้าทางจุดแข็งเรื่องความเร็วกลางโค้งต่อเนื่องเท่าไหร่ แต่ถ้าพวกเขาสามารถเซตรถ RSGP ให้เลี้ยวได้คมใน chicane เบรกได้ลึกพอเบสกิก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้ครับ
ผลแข่งที่นี่อาจจะช่วยบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับลำดับชั้นของรถในสนามเทคนิคสูงได้เหมือนกันนะคะ
ชัดเจนขึ้นเลยครับว่าปรัชญาดูคติ KTM ที่เน้นเบรกเร่ง กับ Aprilia ที่เน้นกลางโค้ง ใครจะเหนือกว่าในสนามลักษณะนี้
สรุปภาพรวมแล้วก็คือมาร์คมาร์เคสยืนหนึ่งเป็นเต็ง ส่วนโพเดียมที่เหลือนี่น่าจะสู้กันมันหยดเลย ทั้งอคอสตาอเล็กซ์มาเคส แล้วก็อาจจะมีเบเซคีเข้ามาเอี่ยวด้วย
ครับผม กุญแจสำคัญคือ ใครปรับตัวเข้ากับสนาม กับยางมะตอยใหม่ได้เร็วกว่ากัน
เดิมพันสูงมากเลยนะคะเนี่ย
สูงมากครับ ถ้ามาเคสชนะขาดที่นี่ มันอาจจะส่งผลทางจิตวิทยา ปิดประตูแชมป์ไปไกลๆเลย
แต่ถ้าพลาดล่ะค่ะ
ถ้าเขาสะดุด มันก็จะเปิดโอกาสแล้วก็จุดไฟความหวังให้คู่แข่งทันทีเลยครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล
ค่ะ แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ นอกจากฝีมือนักบิดแล้ว
ครับ
กลยุทธ์ของทีม ในการบริหารเวลาซ้อมที่น้อยนิด กับการรับมือความไม่แน่นอนของยางมะตอยใหม่ในสนามที่ไม่คุ้นเคยเนี่ย มันจะกลายเป็นปัจจัยชี้ขาดที่แท้จริงยิ่งกว่าความเร็วเพียวๆของนักแข่งหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ผมว่าใช่เลย การปรับตัวในระดับทีมเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในสนามนี้จริง ๆ ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Motosport AI ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ